สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะ แม่บ้านเยอรมันวันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราไปขี่จักรยานเที่ยวดูทะเลและก็ธรรมชาติ
เราไป Fahrradtour กัน อยู่ติดทะเล
Manchmal waren wir schneller, aber Sie sind nicht zu schlagen. Toll.
Danke. Ja. ด้านล่างเป็นทะเล Ostsee Ja, schöne Ecke. Bäume, guck mal hier. Oh, schön. สวยมาก เสียดายใจไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาด้วย คิดว่ามาถีบจักรยานอย่างเดียว ต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลย Ja.
Unterm Stein. Dann bei rum, aber mehr auch.
ไปดู มุมนี้มีอะไร มีหินกั้นไว้ ไม่ให้ จักรยานไป อันนี้เป็นแปลงข้าวเขาแล้วไง
หลังจากเรา ถีบจักรยานมาเหนื่อยๆเราก็จะมา ทำอาหารเย็น จะตำส้มตำไทย กินวันนี้ ผักโคลาบี้นะ กับแครอท ส่วนมากใจจะทำถ้าอยู่กับรถบ้านจะตำส้มตำไทยมากกว่าเพราะกินได้2คน ถ้าอยู่บ้าน โอเคตำส้มตำ ลาวได้ จะหั่นเอาเนาะ เพราะว่ามัน เป็นน้ำเราต้องหั่นเอา ซอยบางๆเอาใจก็ไม่มีพริกหรอกนะใช้พริกป่น ไม่มีพริกสด ไม่ได้ใช้พริกสดใช้พริกป่นเอา ทำกินง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้ใส่เผ็ดมาก เพราะสามีกินด้วย เอาแบบง่ายๆสะดวกสะดวก ถั่วใจก็ป่นมาจากบ้าน น้ำตาลปี๊บไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายแทน เอาง่ายๆอ่ะ บาร์บี้กับแครอทเสร็จแล้ว แล้วก็จะหั่นมะเขือเทศใส่ลงไป ไม่ต้องตำใช้ เคล้าเอาเนาะ ขยำคลุกเคล้าเอา แล้วก็น้ำตาลทราย ใจก็จะใส่ประมาณนี้ ไม่ใส่หวานมาก
แล้วก็พริกป่น อีกครึ่งช้อนชา ใส่มากไม่ได้เดี๋ยวเผ็ด นิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาเรา น้ำปลาใจก็ต้องจุกไว้นะแต่กลิ่นมันออกมันหก
Komm.
นะ โมเมนต์ จากนั้นก็ใส่ถั่วลิสง ป่นเรา ใจก็จะใช้ถุงพลาสติก ใส่มือ เพราะว่าลืม เอาถุงมือมา ก็หยำ ชิม ส้มตำใจก็เสร็จแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ